สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันนะคะ เช่นเคยกับรายการคุยข่าวเช้าค่ะ ยังคงนำภารกิจนะคะของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะ ว่าเราได้ลงพื้นที่นะคะ ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านทุกๆมิติที่ประชาชนต้องการร้องขอนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าจะลงกันไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ใดกันบ้าง พันเอกยุทิศพันทวีผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สามสิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สาม หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบน้ำดื่มสะอาดกองบัญชาการกองทัพไทย ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงผู้ที่มารับบริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ภายในโรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้ง ทั้งนี้นะคะเพื่อให้ผู้ที่มารับการฉีดวัคซีนนะคะ ได้รับน้ำดื่มนะคะ เพื่อนั่งรอดื่มระหว่างการรอรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ กันที่โรงพยาบาลเวียงเชียงรุ้ง ตำบลทุ่งก่อ อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ภารกิจต่อไปนะคะ จะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ พร้อมด้วยกำลังพลชุดจิตอาสาพระราชทานนะคะ ร่วมกับส่วนราชการและผู้นำชุมชนในพื้นที่ ตำบลบ้านแหล อำเภอทานโต จังหวัดยะลา ลงพื้นที่มอบเครื่องอุปโภคบริโภค อาทิ ข้าวสาร ไข่ไก่ ปลากระป๋อง อาหารกึ่งสำเร็จรูป น้ำดื่ม เจลแอลกอฮอล์ และงบประมาณจำนวนหนึ่ง ให้แก่ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และผู้สูงอายุจำนวน เก้า ราย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วยและครอบครัว เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทั้งนี้นะคะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้ให้แนวทางการดำเนินชีวิต โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนให้กำลังใจผู้ป่วยและผู้สูงอายุ กันในตำบลบ้านแหลและตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลาค่ะ